สวัสดีค่ะยามค่ำค่ะมื้อนี้นะคะครูอ้วนนะคะกะพาออกมาสวนค่ะ มาเก็บผักออร์แกนิกนะคะ ซึ่งผักออร์แกนิกของเฮานั่นก็ ปลูกเป็นเดือนแล้วเด้ค่ะปลูกเป็นเดือนแล้ว มื้อนี้ก็สิเฮ็ดแปะซะนะคะบางบางสองสามมื้อก็เฮ็ดแปะซะมื้อนี้ก็มาเก็บอีกค่ะ เฮ็ดแปะซะอีกนะคะ นี่คือผักนะคะ ผักปลอดสารนะคะ บ่ใส่สารหยังค่ะใส่แต่ ขี้งัวค่ะใส่ขี้งัวอย่างเดียวนะคะ ขี้งัวนี่จะซื้อมาไว้เป็นโอ้โหเป็นหลายเป็นร้อยสอบค่ะแต่ละปีนะคะ แต่ละปีก็จะซื้อมาเป็นร้อยสอบ นะคะซึ่ง เราก็จะไปกองไว้จั่งซั้นนะคะนี่ ซื้อมาแล้วก็มากองไว้ นะคะ ซื้อมาแล้วก็มากองไว้เป็นกองเป็นกอง อืม สนุกใส่ค่ะบ่อึดบ่อึดแต่แนวใส่อยากใส่หยังก็ใส่เทใส่เทใส่เลยเพราะว่าเราซื้อมาหลาย แล้วเราบ่ใส่ปุ๋ยไอ้ เคมี นะคะ เบิ่งผักเด้อค่ะบัดนี้ อันนี้คือ โหระพานะคะอันนี้คือโหระพาบัดนี้อันนี้ก็หอม หอม หอมบัวค่ะ ต้นหอมนะคะ ส่วนแต่นี้ก็จะเป็นผักนะคะผักที่ผักออร์แกนิกที่เว้าสู่ฟังนั่นแหละค่ะผักสลัดนะคะผักสลัด นี่ค่ะ ปลูกเบิดเลยปลูกตอนนี้ก็เก็บ กำลังจะเอามาไปเฮ็ดไอ้แปะซะนะคะ ซึ่งปลูกไว้ ก็ได้กินค่ะแซ่บอีหลีแล้วก็ ปลอดภัยพร้อมนะคะผักออร์แกนิกนะคะ เราปลูกจั่งใดวิธีปลูกค่ะทีนี้ปลูก ตั้งแต่ ครูอ้วนเกิดมา ก็ว่าแต่ปลูกผักอันนี้ได้กิน สองปีนี่แหละนะคะนี่คือต้นผักนะคะเราก็จะผสมผสานไปทั้งต้นขึ้นฉ่ายอ้าวเฮ็ดไปพ่อ พ่อหญ้าไปก็รกไปนำเด้ค่ะเนี่ย เนี่ยปลูกใส่แบบท่อเลยค่ะ เพราะว่ามันสิได้จำกัดหญ้าง่ายนะคะจำกัดหญ้าง่าย อ่ะน้ำมือก็มีค่ะปลูก ปลูกปลูกหลายๆกระถางค่ะ <coughs> ทั้งผักแป้น นะคะทั้งผักแป้นทั้งผักคะน้านะคะ อันนี้ก็หัวตาเอาลงแปลงค่ะ เพราะว่าหัวตาเอาลงแปลงหมู่บ้านนี่ จักสิตายสิยังบ่นี่บางเทื่อ บางเทื่อเฮาเอามาบางต้นมันกะ เวลาเฮาปลูกบางต้นมันกะบ่ใหญ่นะคะบางต้นมันกะตายอยู่แต่เฮากะพยายามคอยๆพยุงมันเอาเพราะว่า ผักซุมนี้นี่จะใส่น้ำสีดบ่ได้เลยเด้อค่ะ อันนั้นเบิด ก้านหักเบิดเลย นะคะก้านมันจะหักหมดเลยนะคะอันนี้ก็หญ้าค่ะ จับแห้งบ่ได้ค่ะมันกรอบกรอบ มีทั้งผักกาดหินมีทั้งผักกระจ่อนนะคะ ทั้งผักกระจ่อนมีทั้งผักเสียนนะคะปนกันไปนะคะ นี่ก็เป็น หลังจากที่เฮาเก็บแล้วนะคะนี่ที่เฮาเก็บแล้ว เฮาเก็บแล้ว เฮาก็จะไปเอาต้นกล้าต้นต้นน้อยๆมันมาลงอีก นะคะซึ่งการเพาะต้นกล้าก็สิเพาะไว้ประจำค่ะเพาะไว้ หลังจากเก็บซุมต้นใหญ่ๆซุมต้นใหญ่ๆจังซั่น กินแล้วนะคะเก็บต้นใหญ่ๆจังสิกินแล้วนี่ เฮาเก็บต้นที่มันพอกินกินหมดแล้วบัดนี้ เฮาเฮ็ดจั่งใดเฮาสิได้กินอีกเฮาก็เอาต้นที่เฮากาไว้ล่ะค่ะ นี่คือต้นที่เฮากาไว้ ซุมนี่คือจิ้มไปปลูกแล้วเด้ค่ะนี่นี่ซุมนี่ คือจิ้มไปปลูกแล้วนี่ ซุมนี่จิ้มไปปลูกแล้ว จิ้มไปปลูกแล้ว นี่นะคะรากมันก็จะยาวค่ะถ้าถ้าเฮ็ดใส่อั่น ถาดเพาะนะคะถาดเพาะมันก็จะแข็งแรง แต่ถ้าเฮาไปใส่แปลงบ่รู้มันเป็นหยังค่อยตายเออต้นนี้ก็ตายค่ะต้นนี้ก็ตาย มันกัดก็แล้วแต่เนาะค่ะบางต้นก็ตายบางต้นมันก็บ่ตาย บางต้นก็ต้นก็เกิดมาก็งามบางต้นก็บ่งามบ่รู้มันเป็นหยังแต่ว่ากะ เวลาเฮา เกิดซ้ำนี้แล้วเฮาเอาไปลงแปลงนะคะเอาไปลงแปลงมันก็จะ ขึ้นกับอยู่เฮาอยู่บำรุงแล้วบัดทีนี้เกิดขึ้นกับเฮาบำรุงมันว่าเฮาจะบำรุงดีบ่นะคะเพราะว่าบางเทื่อนั่นมันก็ขึ้นอยู่กับ สภาพดินนำ คันดินแข็งนะคะผักมันจะบ่บ่ปล่อยรากเลยค่ะ รากมันจะบ่ไปไวแล้วก็ มันก็สิบ่งาม นะคะครูอ้วนก็เลยปีนี้ก็เลยเอาแบบชนิดเอาแปลงมาเลยนะคะ เอา ท่อซีเมนต์มาทำเป็นแปลงเลยนะคะ รู้สึกว่าได้กินได้กินดูแล้วค่ะ งามค่ะงามโอ้ยอ่อนซ้อน ครูอ้วนก็บ่เคยได้กินแบบนี้จักเทื่อดอกว่าแต่สิได้กินปีสองปีนี่แหละเนี่ยล่ะเนี่ย ได้กินตลอดเลยค่ะเดี๋ยวเบิดซุมนี้แล้วนี่ก็ บ่บ่บ่ทันเบิดละใกล้ๆสิเบิดแล้วครูอ้วนก็สิได้ไปเอาในมัน เมล็ดมันนะคะไปเพาะใส่ถาดเพาะอีกทีหนึ่ง นะคะ กะว่าซุมนี้ใหญ่กะว่าซุมนี้ สิกินเบิดแล้วเด้ว่าซั่นเฮาก็ไป เพาะซุมอื่นอีกนะคะ ในสวนของเรามีเยอะแยะมีแต่แนวกิน จักตะไคร้จักมะเขือนะคะ บ่อึดแนวอยู่แนวกิน นะคะ ตามคำแม่เพิ่นสอนไว้ว่าอย่าค้านคันค้านมัน สิบ่ได้กินนำเพิ่น แม่ก็บอกว่าจั่งซี้เราก็เฮ็ดนำแม่เพิ่นเดินรอยตามแม่ค่ะอืม ปลูกไป ให้พอได้กินนี่ล่ะค่ะ อยากยามใดเก็บกินยามนั้นซึ่งยามเราสิซื้อนี่ห่าลางเทื่อนี่มันบ่มีให้เราเพิ่นบ่มีขายให้เราเดะค่ะ เราอยากหยังเราก็ซื้อ เราอยากหยัง เราก็ซื้อซื้ออยู่แต่ว่าเพิ่นบ่มีขายให้เราบัดทีนี้คันเราเฮ็ดเองนะคะคันเราเฮ็ดเอง คันว่าอยากปุ๊บขี่มอเตอร์ไซค์ตะเล่นตะเล่นมาเลยแล้วก็มาสวนเลยค่ะ ได้กินเลยอยากสิอยากบักม่วงบักมันก็ย่างหาต่อยเอาโลดค่ะ อยากกินกล้วยกินหยังก็ อยากกินข้าวต้มก็ตัดใบตองไปห่อข้าวต้มมีกล้วยพร้อมมีใบตองพร้อมนะคะ อันนี้ครูอ้วนพา พามาเลาะสวนยามมื้อแลงค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ สั้นๆค่ะ สวัสดีค่ะ